ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Shelter of Sursur นะครับ ซึ่งก็เอาจริงเกมนี้มันก็เป็นเหมือนเกมคล้ายๆกับได้แรงบันดาลใจมาจาก Garten of Banban เนาะ ดูจากหน้าปกทุกอย่างก็รู้แล้วนะครับว่ามาจาก Garten of Banban เนาะ งั้นก็เป็นว่าเรามาเริ่มกันใหม่ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดู setting ก่อนว่าอ่ะเราปรับกราฟิกให้เป็นระดับ cinema เลยแล้วกันนะครับ มา งั้นเรามา new game กันเลยแล้วกันเนาะ อู้ โอเค what อือฮึ มีคีย์การ์ดอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราน่าจะต้องหาครับ โอเค ก็เอาจริงเกมนี้เนี่ย มันมีมาแล้วหลายภาคแล้วนะครับ มันก็มีตั้งแต่แบบน่าจะ7ภาคแล้วนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมก็เนี่ยเรามาเล่นตั้งแต่ภาคแรก ประตูมันเปิดอัตโนมัติด้วยนะ โอเค เสร็จแล้วประตูนู้นต้องการกุญแจครับ แล้วประตูนี้ล่ะเปิดได้ปะ ปึ้ม อ๋อ น่าจะโดนล็อกครับทุกคน กดอะไรเปิดได้ไหมไม่ได้เลย โอเค งั้นมาตรงนี้แล้วกันเนาะ เขาโกรธมาก เขาเป็นเพื่อนของแครบบี้เหรอ อันนี้คือ Hobby Rod <laughs> โอเค งั้นเรามาหยิบคีย์การ์ดส้มครับทุกคน โอเค ตรงนี้มี secret อะไรไหมเอาจริงเกมหน้าตาแบบเนี้ยมันจะต้องมี secret อะไรสักอย่างแน่ๆครับทุกคน ฮะ แต่ตอนก่อนอื่นคือเราจะย่อยังไง ย่อไม่น่าได้ด้วยนะ งั้นก็ไปกัน ก็มา ตรงนี้ถูกไหมโห มา โห เสียงเปิดก็ยังเหมือนเลยเนาะ เรามี flashlight ไม่มีด้วย oh my god ถอยหลัง โอ้โห โอ้โห งั้นเราถอยหลังไปแล้วกันเนาะ โอเค ถอยหลังไปแล้วกัน <laughs> ผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่โอ้ เราตาย ตายจริง แสดงว่าเราไม่ควรถอยหลังถูกปะ โอเค เอ๊ะ เอ้ย หรือเราไม่ได้ตายอ่ะ มี shield sector อันนี้คือ shield sector ครับ โอเค อันนี้คือต้องการครับ โอ้โหก๊อปมาจากการที่มันแบนเลยปะนะ <laughs> โอเค มา ไหนเราต้อง อย่าบอกนะเราต้องหาคีย์การ์ดต่อ ผมว่าเราต้องมาตรงนี้แหละ shield center ถูกไหม ไปได้ปะไปไม่ได้ด้วยครับ เรายังมีคีย์การ์ดอยู่มะ คลิก คลิก ได้อยู่ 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 โอเค หูเมื่อกี้ โอ้ สวัสดี สวัสดี ผมไม่ค่อยมั่นใจคนนี้สักเท่าไหร่ ประตูมัน โอ้ สวัสดีครับ โอ้ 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 เออ วัด ผมต้องทำอะไร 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 โอ้โห โอเคครับ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆ เราน่าจะต้องกดคีย์การ์ดปะ โอเค อ้าว แล้วไอ้นั้นหายไปแล้ว อย่าบอกนะว่า ผมงงเหมือนกัน หรือว่าเราต้องตายแบบแน่ๆ หรือเปล่า แบบบังคับตายอะไรอย่างงี้ไหม ฮะ ตรงนี้มีปุ่ม กดไปแล้วครับ เราได้อะไร ปุ่มอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนอ้อ ได้ โดรน แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อแล้วกดตรงนี้ได้ไหม อ่ะฮะไม่รู้เหมือนกันปุ่มนี้กดอะไรได้อีกไหม ไม่รู้เหมือนกันครับอ้อมีคีย์การ์ดม่วงอยู่ข้างบนนั้นนะต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะตอนนี้คือโดรนเราอยู่ไหน ทำไมนี้มันลอย <laughs> อ๋อมันเปิดออกมาถูกไหมอ่ะเราลองกระโดดดูแล้วกันครับกดได้ไหม กด ปึ้มปึ้มโอ้เอากดได้เฉย เปิดประตูไหน ประตูไหนเปิด เอ๊ะ ทำไมนี่อยู่ดีมันลอยขึ้นมา ประตูนี้เหรอ คิดว่าใช่ครับ เป็นประตูที่เปิดยากเหลือเกินอ่ะอันนี้ล่ะกดได้ไหมโอ้กดได้ โอเคฝั่งนู้นล่ะตรงนี้มีอะไรไหม มีเทปอ๋อ เสียงเหมือนกับการที่เราแมนไหมเออเสียงเด็กครับทุกคน อ่ะเด็กวิ่งเล่นอยู่ปะ อ่ะฮะโอเค อ่ะฮะแล้วไงต่อ ฮะ ก็เสียงเด็กโอ้ ใช่เลย คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันมันแบนนี่แหละค่ะ อย่าบอกนะว่านี่คือจุดจบนี่คือแครบบี้ครับทุกคน เขาเป็นมิตรมากเลยแหละแล้วเขาก็เป็นเพื่อนของ โฮบิรอตครับโอเค ไหนเราเข้าห้องนี้ได้ไหมเฮ้ยเข้าได้หรือเราจะไปตรงนี้ก่อนตรงนี้ยังไปไม่น่าได้นะครับเนี่ย งั้นเราก็ต้องเข้าห้องนี้ก่อนห้องนี้โถไป
You can't escape.
โอ้
I'm going to kill you.
โอ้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 ตัวโอ้ไอ้นั่นมาอีกแล้วโอ้สวัสดีโอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดี เฮ้ยเฮ้ย
See you soon, lose.
อู้ โอ้เมื่อกี้เขาทิ้งท้ายไว้ด้วยนะว่าเจอคนอีกทีนะ ขี้แพ้ แล้วจบเลยเหรอจบอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห โอเคงั้นเรามีเกมต่อไปครับ Shelter of Sursur ภาค 2 ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วกันเนาะ โอเคภาค 2 มาแล้วครับทุกคน อันนี้ภาค 3 ก็ต่อเลยนะอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นเกี่ยวกับกราฟิกถูกไหมอ่ะ cinema เลยครับเอาแบบดีที่สุดเลยโหแต่ก็ค่อนข้าง lag อยู่นะ งั้นเราจะสตาร์ทยังไงสตาร์ทตรงนี้ถูกไหมโอ้โหเป็นปุ่มที่แบบแปลกประหลาดมากครับโอเคมากันต่อครับเป็นประตูที่ก็ประหลาดค่อนข้างประหลาดเลยนะ ผมเปิดได้ไหม อ๋อมีคีย์การ์ดอยู่เฮ้ยเรามีคีย์การ์ดนี้ปะหรือไม่มี อ๋อเราใช้โดรนได้ครับ โอเคแต่ตอนนี้คือประเด็นคือมันค้างประมาณนึงนะเดี๋ยวผมไปปรับกราฟิกดีกว่าเฮ้ยปรับอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะช่างมันไม่เป็นไรก็น่าจะโอเคน่าจะพอเล่นได้ครับทุกคน อ่ะฮะ มีอะไรบ้างไหมโอ้
Welcome to the 001 trial.
ยินดีต้อนรับ
After the announcer tells you what you need to find, then you have to pick it up.
ถ้าเกิดฉันพูดว่าคุณต้องหาอะไรคุณต้องเก็บขึ้นมานะ
And sorry, the time is gone.
อ่ะฮะ อะไรอ่ะ อะไร
Find the battery.
Find battery โอ้โห แล้วเสียงเพลง เสียงเพลง เก็บสิ เก็บ คลิก ยังไง ผมต้องคลิก โอเค ไฟ กดคลิก คลิก ได้แล้ว
Find the box.
ไฟอะไรนะ ไฟอะไรนะ ไฟอะไร ผมฟังไม่รู้เรื่อง เสียงเพลงมันกลบเลย โอ้ เสียงดังแน่ครับ jump scare นี้เสียงดังแน่ โอเค สวยแล้ว สวยแล้วไง คลิกสิ ผมต้องหาอะไร ถามจริง เขาบอกให้เราหาอะไร ไฟอะไรอ่ะ โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องครับทุกคน เหมือนเขาบอกว่าเขาพูดอะไรเราต้องหาสิ่งนั้น ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาให้เราหาอะไร โอเค ตาย ผมเตรียมใจแล้ว โอเค วัด เนี่ยเขาให้หาอะไร ผมก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เปิดประตูนี้ได้ไหม เปิดได้ไหม เปิดก็ไม่ได้ ซวยแล้ว เขาให้หาอะไร โอ้ my god ซวยแล้วไง ผมว่าเวลา โอ้โห เอ้ย เออ ถูกแล้วนี่
Find the tray.
Find อะไร tray เหรอ <laughs> ผมฟังไม่รู้ เมื่อกี้เขาให้หากล่องแล้วอันนี้อะไร find อะไร อ๋อ อันนี้ปะโอเค อ๋อ find the tray โอเค ปึ้ม หยิบสิ หยิบ หยิบมา หยิบมา เร็วเร็วเร็วหยิบ โอเค ตึงตึงแล้ว
Thank you for completing this test.
ขอบคุณสำหรับการเล่น
Hiccups, but you passed for 4 stars.
อ่ะฮะ ถือว่าคุณผ่านนะ โอ้โห แต่มันเป็นการผ่านที่ฟังไม่รู้เรื่อง โอ้โห โอ้โห jump scare โอ้ สวัสดีครับ นั่นตัวอะไรหรือเปล่า อ๋อ นั่นไฟ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเนี่ย ทางวิ่งอย่างนี้ โอเค โอ้โห โอ้โห jump scare มาชัวร์เตรียมแล้ว วัด ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก็มีแหละ ผมว่า ต้องไปไหน โอเค เสียงวิ่งยังอยู่ครับ ผมไม่รู้ว่าเรา ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ เกิดอะไรขึ้น วัด เสียงเดินเราหยุดแล้ว แล้วเราอยู่ในท่ามกลางความว่างเปล่าครับ เสียงอะไร
So we met, man. I don't want to hurt you. I just want to ask for help.
ฮะ ฉันไม่ได้อยากจะฆ่าคุณนะแต่ฉัน
We need to kill the rabbit on the floor below. Let's go to the elevator.
ต้องการความช่วยเหลือ แต่เราต้องฆ่า อะไรอะเราต้องฆ่ากระต่ายซึ่งให้ไปที่ไหนอะเฮ้ยมันมืดมากเลย มองอะไรไม่เห็นเลยครับ โอเค ผมเดินฟังเสียงเท้าอยู่ ไม่ค่อย เอ๊ะอ๋อ นี่ปะนี่คือทางอะไร ทางที่เรามาไหม นี่คือทางที่เรามา เราหยิบไฟไป ได้ปะ
I'll stay here. Check the elevator.
ฉันจะอยู่นี่นะ ให้คุณไปดูที่ เออเออเออ โอ้ เราไปดูตรงเหมือนเราจะต้องฆ่าไอ้กระต่ายตัวนี้ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดี เราต้องทำอะไรไหมตายไหมเอ้ยไม่ตาย อ๋อ คือที่เราเจอเนี่ยคือเราเจอคนนี้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว เหมือนเขาบอกว่าเขาว่าจะเช็คอยู่ตรงนี้เอง นี่คือตัวที่เราเจอเมื่อกี้ถูกไหมที่เสียงเมื่อกี้ที่เราได้ยิน โอเคเข้าใจแล้ว <laughs> ก็ตกใจหมดนึกว่าตัวนี้ตัวอะไรโอเค แต่ประเด็นคือเรา ลองเข้าไปในนี้จริงๆเหรอ โอเคงั้นผมเดินถอยหลังแล้วผมไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรข้างหลังนั่นแต่ว่าก็เนี่ยมันเป็นทาง โอ้ มันเป็นทางของมันอยู่ครับ โอเคงั้นเราก็คงต้องเลี้ยวทางนี้เนาะโอเคได้เลยไปเรื่อยๆมันก็ตันอะ ตันปะ ไปข้างหน้าดิ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วนะ แต่เราเหมือนจะกำลังเดินอยู่ครับทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยเดินติด อ๋อเหมือนมันไปฝั่งนี้ได้ด้วยนะถูกไหม โอเคเราจะเจออะไรไหมไม่ก็ไม่เจออะไรอยู่ดีงั้นก็อ่ะอันนี้คือทางเบสถูกไหมงั้นเราก็ไปฝั่งนี้เรื่อยๆเลย ผมไม่รู้โอ้โหตันอีกแล้วไปข้างหน้าไหม ข้างหน้าก็เหมือนจะตันครับข้างหลังอ่ะเฮ้ยเราต้องทำอะไรอ่ะ ถามจริง มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรนี่ นี่ไม่มีอะไรครับ อู้ อ๋อเหมือนตัวเมื่อกี้มันแบบมัน what อ้าวอ๋อเขาให้เรามาตรงนี้อ๋อ
Hello, the patient.
โอ้
Hello.
โอ้
My name is Sir Salara.
มีคนไข้ ฉันชื่อเซอร์เซลาร่านะ
Our task is to reach the elevator from Sewer Sir. And when we get to the elevator, we need to turn it on from the control panel.
อ่ะฮะ อือฮึ อะไรพอเรามาถึงelevator หรือ lift แล้วเราจะต้องปิดอะไรอะ control panel หรืออะไรสักอย่างสวัสดี โอเคสวัสดีครับ ผมไปปรับแสงก่อนก็งงอยู่ตั้งนานว่าเมื่อกี้ให้ทำอะไร <laughs> เปิดอันนี้สิ เรียบร้อย อือฮึ ต้องไปทำโอ้โห เขา friendly นะเขาเป็นมิตรนะ เขาไม่มีเพื่อนโอเคแต่เสียงเมื่อกี้
Now it's time to fix the elevator.
ถึงเวลาที่จะซ่อมลิฟต์แล้วแหละ ฮะคลิกยังไง อ๋อนี่ปะ โอเค ซึ่งนี่น่าจะลงไปโอ้โหอันนี้เรายังไปไม่ได้นะครับงั้นเราน่าจะต้องเข้าห้องนี้ให้ได้ก่อนอะซึ่งจะเข้าไปยังไง เข้าก็ไม่ได้แล้วให้เรามาทำอะไร ถามจริง ผมย่อไม่ได้ด้วยหรือว่าต้องมาทางนี้ เปิด ทำอะไรได้ไหม <laughs> เอาจริงเกมนี้มันควรมีซับนะเพราะฟังไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ก็ไม่มีนะ สวัสดีโอ้โหเราดูหน้ามันแต่ละตัวเอ้าก็แค่เดินชนมันก็ได้โอ้โห แค่นี้จริงๆเหรองั้นอันนี้ต้องอะไรกดตรงนู้นปะ ก็ต้องกดตรงนี้ก่อนไหม ไม่รู้ กด โอเค
No, patient stop. The elevator.
ไม่ สิต้องเป็นลิฟต์นะ คืออะไร คืออะไร โอ้ ลิฟต์พัง
You're going to die, the traitor.
คุณจะตาย โอ้คุณกำลังจะตายโอเคตายตายตายเรียบร้อย โอ้ โอ้ โอ้เขาเหมือนเขาจะบอกแล้วว่าเราเป็นแบบเป็นอะไรอะ แบบผู้ทรยศอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค กด E เพื่อ ลุกขึ้นอ๋อแต่ว่าน่าจะเป็นตามเนื้อเรื่องนี่แหละครับทุกคนเพราะว่า เราก็ไม่รู้ไงว่าเราต้องกดอะไรนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็กดผิดอยู่ดีแล้วเราก็ตาย <laughs> โอเคต้องเล่น parkour ถูกไหมโอ้โหแล้วเป็น parkour ที่แสนจะ lag ด้วยนะโอเคเป็น parkour ที่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามัน lag ครับแต่ถ้ามันไม่ lag มันก็จะโอเคนะโอเคงั้นเราก็กระโดดไปเรื่อยๆอ่ะเราต้องหาก่อนว่าเราต้องไปไหนโอ้โหทางก็มีตั้งเยอะ น่าจะขึ้นไปฝั่งนู้นถูกไหม เราโอ้โหงั้นก็คงต้องวนฝั่งนี้แล้วล่ะครับน่าจะปลอดภัยกว่าถูกไหมโอเคงั้นเราก็ไปกัน โอ้ my <laughs> โอ้ my god เราตายแบบว่าโอเคมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โหอันนี้น่าจะต้องกระโดดยาวเลยแหละไปโอเคต้องกดวิ่งครับโอเคแถวนี้ ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บขึ้นมาโอ้โหตรงนี้ไม่อยากพลาดแล้วอ่ะไม่งั้นคือเล่นใหม่ยาวครับทุกคนแต่เอาจริงเรื่องคร่าวๆตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเราอ่ะจะต้องความจริงอ่ะไอตัวผู้หญิงไอตัวนั้นอ่ะมันจะให้เราซ่อม ถามจริง อ่ะก็คือเหมือนกับว่าตัวผู้หญิงคนนั้นน่ะจะให้เราซ่อมลิฟต์ซึ่งเขาก็ไม่บอกว่าซ่อมยังไงแล้วเราก็ไปกดผิดทำให้ลิฟต์ร่วงแล้วไอตัวสีฟ้าที่แบบไอตัวสีเหลืองเนี่ยไอตัวสีเหลืองเหมือนกับไอตัว parkour เนี่ยเขาก็แบบมาบอกว่าเราอ่ะทรยศเขาอะไรอย่างงี้ทั้งที่เราไม่รู้อะไรอย่างงี้อะไรไม่รู้อะไรเลยนะครับก็เลยแบบเราก็เลยตายแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นตามเนื้อเรื่องนี่แหละครับทุกคนทุกๆครั้งที่เราตายอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการตามเนื้อเรื่องของเขาอยู่แล้วปะไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะแต่เรากระโดดมาก่อนโอเคอันนี้วิ่งขึ้น นั่นแหละไปแล้วปึ้มกด กดอ๋อแค่วิ่งชนโอ้โห chase scene มาแน่นอน แน่นอนครับแน่นอนเลยโอ้โห อ๋อต้อง roll the ball into the hole วนต้องแบบวนลูกบอลเข้าไปในรูนี้ปะแล้วลูกบอลอยู่ไหนลูกนี้เหรอ คิดว่า ผมคิดว่า อ๋อโอเคใช่โอเคมา roll ครับทุกคน แล้วมัน roll อย่างนี้ ต้องใช้เวลากี่ชาติให้มันเข้า ถามจริงโอเคมันก็ค่อยๆอย่างนี้ให้มัน roll อยู่อย่างนี้ไปโอเคอย่างนี้แล้วกันครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ดันมันไปฝั่งนี้โอ้โหโอเคโอ้โหกระโดดข้ามอีกเข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคเป็น puzzle ง่ายๆซึ่งผม โอ้โหเสียงนี้มาอีกแล้ว รู้เลยว่า chase scene มาแน่นอน รูปขนาดนั่นไงนั่นไงโอ้ โอ้โอ้นั่นตัวอ๋อไอตัวที่เราก็หนีมาโอ้โหแล้วเพลงคือ <laughs> โอเคแล้วลงลิฟต์งั้นก็สวัสดีครับเราวิ่งช้าๆเลย สวัสดีสวัสดีสวัสดีโอ้ผมเข้า ผม ถามจริง What ผมเข้าลิฟต์ไม่ทันถูกไหมเมื่อกี้ <laughs> น่าจะเล่นเยอะไปหน่อยเอ๊ะอ๋อ press E to stand up โอเค อู้ถาม โอ้โห ไม่น่าตายเลยเนาะเมื่อกี้มาอีกรอบครับทุกคนรอบนี้ไม่หันไปมองอะไรทั้งนั้นอันนั้นนี่โอ้เสียงมาแล้วครับ สวัสดีไม่หันไปมองที่แปลว่า โอเค ก็รอบนี้ยังไงแล้วก็ ไม่แพ้อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็จะทัน เย้ สวัสดี บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย โอ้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  สวัสดี บ๊ายบาย โอเค งั้นก็น่าจะจบแล้วถูกไหม เพราะว่าก็น่าจะ ตามวิธีการจบนั่นแหละครับ ลงลิฟต์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอีก โอ้ แล้วก็จบอย่างนี้เลยครับทุกคน โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อ chapter มี 3 4 5 6 7 นะ ตอนนี้ที่มันออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเรารอซิว่ามันจะมีอะไรออกมาก่อนที่เราจะเล่น chapter ต่อไปอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมง่ายๆ แล้วก็ก็สนุกอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันต่อเนาะ